สลดเด็กสาววัย สิบหก หนีหัวซุกหัวซุนหลังถูกพ่อแม่ขายและบังคับให้แต่งงานก่อนถูกครอบครัวใหม่ตามล่าและลักพาตัวแจ้งตำรวจแล้วยังถูกส่งกลับบ้านกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของเด็กสาววัย สิบหก ปีจากมณฑลซื่อชวนหรือเสฉวนที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนหลังถูกพ่อแม่ขายและบังคับให้แต่งงานก่อนที่เธอจะหลบหนีโดยพ่อแม่ได้ขายเธอให้ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันด้วยเงินจำนวน สองแสนหกหมื่น หยวนหรือ หนึ่งล้านสามแสน บาทซึ่งชายคนดังกล่าวตั้งใจที่จะแต่งงานกับเด็กสาวคนนี้ทว่าพอเด็กหญิงรู้เข้าเธอก็เลือกที่จะเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านและออกเดินทางไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเพื่อไปทำงานเป็นแรงงานต่างถิ่นที่โรงงานแห่งหนึ่งในมณฑลกวางตงหรือกวางตุ้งอย่างไรก็ตามฝ่ายชายและสมาชิกในครอบครัวของเขาต่างรีบเดินทางมาตามตัวเด็กสาวกลับไปซึ่งพอรู้ว่าเธอทำงานอยู่ในโรงงานพวกเขาก็ไปลากตัวเธอออกจากหอพักและบังคับให้เธอขึ้นรถเพื่อที่จะกลับบ้านขณะที่พวกเขาแวะพักที่ปั๊มน้ำมันที่ตั้งอยู่ริมถนนในเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงเด็กสาวก็ฉวยโอกาสหลบหนีโดยการบอกกับพวกเขาว่าเธออยากเข้าห้องน้ำหลังจากนั้นเธอก็บอกกับพนักงานที่นั่นว่าพ่อกับแม่ขายฉันให้พวกเขาและขอให้พนักงานช่วยพร้อมกับแจ้งตำรวจจากนั้นสามวันต่อมาพ่อของเด็กสาวและพี่ชายของเธอก็เดินทางมาถึงเทศมณฑลด้านเจ้าหน้าที่กิจการพลเรือนท้องถิ่นและสหพันธ์สตรีพยายามเกลี้ยกล่อมครอบครัวของเด็กสาวให้ล้มเลิกความคิดที่จะส่งเธอไปแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยพร้อมให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเด็กสาวก่อนที่จะอนุญาตให้พวกเขาพาตัวเด็กสาวกลับบ้านทั้งนี้แม้จะเป็นความจริงที่เด็กสาวถูกพ่อแม่แท้ๆขายให้คนอื่นและถูกลักพาตัวแต่ทางตำรวจไม่ได้มีบทลงโทษที่ชัดเจนแถมยังคงปล่อยให้เด็กสาวกลับไปอยู่กับครอบครัวอีกการกระทำดังกล่าวจึงสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวเน็ตเป็นอย่างมากพร้อมคอมเมนต์เช่นฉันเกรงว่าครอบครัวของเธอจะกักขังและจับตาดูเธออย่างใกล้ชิดมันยากกว่าเดิมหากเธอคิดจะหนีอีกครั้งเมื่อเธอแจ้งตำรวจเธอก็หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากชะตากรรมอันน่าเศร้ามากกว่าจะถูกส่งตัวกลับบ้านอันหนึ่งกฎหมายว่าด้วยการสมรสของจีนกำหนดอายุขั้นต่ำที่ทำการสมรสไว้ว่าชายต้องมีอายุ ยี่สิบสอง ปีและหญิงต้องมีอายุ ยี่สิบ ปี